อ่ะ ซูมชัดๆ คำถามต่อไปนี้เป็นเซตได้หรือไม่ได้ข้อที่หนึ่งกลุ่มของคนหล่อ เป็นเซตได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้อ่าตอบว่าได้ไม่เป็นไรนะช่วยกันตอบตอบว่าได้ เอาเกณฑ์อะไรมาวัดว่าคนนั้นจะเป็นสมาชิกในกลุ่มของคนหล่อได้
หน้าตาค่ะ
<laughs> หน้าตานั่นแหละเป็นคำยังเป็นคำตอบที่กว้างอยู่นะ บางคนเขาอาจจะมองเรามองคนคนเดียวกันน่ะ อ่ะบางไอ้พวกเรามากๆก็แล้วไปเนาะทุกคนน่าจะเห็นตรงกันแต่บางคนน่ะ เราไปมองสิบคนสิบคนนั้นอาจจะลงความเห็นต่างกัน ห้าคนอาจจะบอกว่าหล่ออีกห้าคนอาจจะบอกว่าไม่หล่อเพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกความคิดเห็นคำว่าคนหล่อเนี่ยมันจึงจัดเป็นเซตไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นเซต เพราะว่ามันระบุสมาชิกไม่ได้ว่าใครควรอยู่ในกลุ่มนี้บ้าง อ่ะมา ข้อที่สองกลุ่มของคนสวยล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เออหล่อไม่ได้สวยก็แบบเดียวกันสวยก็ไม่ได้เป็นเซตไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ข้อที่สาม ดอกไม้ไทยจะจัดเป็นกลุ่มเป็นเซตได้ไหมดอกไม้ไทย
ได้
ได้ค่ะ
ได้
ได้เนาะก็
ได้ค่ะ
คงจะมีหนังสือมีตำราบอกว่าดอกไม้ไทยมีอะไรอะไรบ้าง อะไรที่ไม่ใช่ดอกไม้ไทยเราก็น่าจะบอกได้ ข้อที่สี่ สีของลุงกินน้ำ
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
อ่าถ้าได้หมายความว่าเราต้องพูดได้ว่า ใครที่เป็นสมาชิกของอันนี้บ้าง อันนี้เราได้ไล่ได้ครบเลยไหม ม่วงคราม
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
อ่าอันนี้ชัดเจนเลยเนาะเราบอกได้ครบทุกตัวเลยด้วยซ้ำโอเคเพราะฉะนั้นได้ ต่อไปข้อที่ห้า ชนิดของกีฬาในร่ม เป็นเซตได้ไหม มันก็คงจะมีหน่วยงานกีฬาที่จำแนกไว้เนาะว่า กีฬานี้ เป็นกีฬาในร่มอ่า สนุกเกอร์อะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเป็นเซตได้นะครับ แบบบ้านทรงไทยอ่านี่ก็เช่นกันเป็นเซตได้
ได้ค่ะ
อืม ข้อที่เจ็ด กลุ่มของแฟชั่นที่สวยที่สุด
ไม่ได้
อ่ามาแนวนี้อีกแล้วแบบนี้มันบอกไม่ได้มันไม่มีเกณฑ์ไม่มีมาตรฐาน ก็คือไม่เป็นเซตนะครับ อ่ะ ต่อไปคำถามยังคล้ายๆเดิมข้อสองใหญ่ น่าจะต้องซูมอีกนิดนึง ให้เราบอกว่า พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นเซตหรือไม่เป็นเซตอ่าโอเคข้อที่หนึ่งเซตของจำนวนนับ เป็นเซตไหม
เป็นค่ะ
เป็นเพราะเราบอกได้ว่า
เป็นค่ะ
หนึ่งเป็นสมาชิกของเซตนี้ใช่ไหมลบห้าใช่สมาชิกของเซตนี้ไหมจำนวนนับ
ใช่ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ลบห้านะลบห้า
ใช่ค่ะ
ลบห้า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
อ่าอย่างเงี้ยเราบอกได้ว่าใครเป็นสมาชิกใครไม่เป็นแบบเนี้ยแปลว่ามันเป็นเซต เซตของนักเรียนที่เรียนเก่ง อ่า ชักคลุมเครือแล้วข้อนี้เป็นเซตได้ไหม ก่อนที่จะดูว่า มันเป็นเซตได้ไหม ถามก่อนเอาอะไรไปวัด ห้ามตอบว่าปิ่นโตอะไรนะไม่เอาแล้วนะครับเก่ามากเลยครับเอาอะไร มาวัดนั่นละกัน เอาอะไรมาวัดว่า นักเรียนเหล่านี้เป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง บางคนอาจจะบอกว่าเกรดใช่ไหม เกรดทีนี้ก็ก็คุยไม่ตรงกันอีกแหละมันต้องสามขึ้นไป สองจุดห้า ขึ้นไปหรือต้องเกรดสี่ถึงจะเก่งเพราะฉะนั้น
ครู
อ่าเพราะฉะนั้นลักษณะเนี้ยลักษณะเนี้ยมันไม่มีเกณฑ์ที่ชัดเจน มันบอกไม่ได้หรอก เซตของเดือนในหนึ่งปี บอกได้ไหม เป็นเซตไหม
เป็นค่ะ
เป็น เซตของนักเรียนชั้นม สี่ ปีหกสองอ๋อลืมแก้เราอยู่ปีหกสี่ละ เซตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ปีหกสี่ เป็นเซตได้ไหม ก็ ดูจากใบรายชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นเซตได้ เซตของพยัญชนะอ่าเดี๋ยวเราจะได้เจอโจทย์แบบนี้เซตของพยัญชนะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ครูพูดอยู่เนี้ยไม่ต้องจดนะ จดเฉพาะไอ้หน้านั้น เซตของพยัญชนะก็ได้แก่รอเรืององูรอเรือยอยักษ์เอาทุกตัวเลย นะครับ ก็เป็นได้เหมือนกัน เซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสิบอ่านี่ก็ใช่ ข้อเจ็ดเซตของจำนวนเต็มลบที่มากกว่าลบห้าก็ใช่ ข้อแปดเนี่ยไม่ใช่เซตของจำนวนผีเสื้อในโรงเรียน อ ของบางอย่างนะครับ เราก็ไม่ไปสนใจนับมันหรอก มันเป็นเซตไม่ได้อย่างเช่นเซตของจำนวนเมล็ดข้าวสารในกระสอบหนึ่งกระสอบอย่างเงี้ย ใครจะไปนั่งนับเซตของจำนวนเส้นผมบนหนังศีรษะอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเซตไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เป็นเซตไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มานั่งนับให้มันเสียเวลา โอเคต่อไป ข้อสาม จงพิจารณาว่า ข้อใดเป็นจริง ข้อใดเป็นเท็จ เมื่อกำหนดเซต A ครูอ่านโจทย์ให้ฟังเลยซิ่งซิ่ง เมื่อกำหนดเซต A เป็นเซตของจำนวนเต็มที่มากกว่าลบสาม แต่น้อยกว่าแปดเลขที่มากกว่าลบสามก็มาทางขวานะถ้าเราจินตนาการถึงเส้นจำนวนมาทางขวาก็จะเจอลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าน้อยกว่าแปดก็คือได้แค่เจ็ด ข้อที่หนึ่ง สีแดงดีกว่า ข้อที่หนึ่งถูกหรือผิดลบสองเป็นสมาชิกของ A
ถูกค่ะ
ถูกอ่าถูกต้องสมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซตนี่ไง
ถูกค่ะ
ก็มองเห็นอยู่นี่ใช่ไหมลบสองเป็นสมาชิกของ A
ค่ะ
ข้อสองถูกหรือผิดมองเห็นโจทย์ไหม
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
อ่าถูกหนึ่งเป็นสมาชิกของ A ข้อสามตั้งสติดีๆถูกหรือผิด
ผิดค่ะ
ผิดหรือถูก
ผิดค่ะ
ถูก
อ่านั่นนั่นเริ่มมีเสียงแตก
ผิด ผิด
คำตอบคือ
ผิดค่ะ
ผิด เพราะเขาพูดว่า
ทำไมอะคะ
เพราะเขาพูดว่าศูนย์ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วศูนย์เป็นไหม
ใช่ เป็นค่ะ
เป็นนี่ไงเพราะฉะนั้นเขาพูดผิด
อ๋อ
บางทีเราเข้าใจถูกแล้วแต่พอจะตอบอ๋อเกิดอาการสับสน อ่ะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ถูกหรือผิด
ผิดหรือ
ถูกถูกค่ะถูกถูก
ถูกอ่าถูกสองคนแล้ว
ถูกค่ะ
มีเสียงผู้ชายบ้างไหมตอนนี้มีผู้ชายเข้ามาบ้างยัง โอ้มีภวัตคนเดียว หรืออาจจะมีคนอื่นด้วยครูไม่แน่ใจเรื่องชื่อ อ่ะไม่เป็นไร ข้อที่สี่
ถูกค่ะ
อะไรนะครับ
ถูกค่ะ
ถูกถูก
ต้องตอบว่าถูกนะถูก
ผิด
เพราะเขาบอกว่าลบ สองจุดห้า ไม่เป็นสมาชิกของ A เขาพูดถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่าเขาพูดถูกแล้วมันไม่เป็นมันไม่มี
ค่ะ
โอเค ข้อห้า อย่าไปมองแค่ตัวที่ครูวงกลมไว้นะมันเป็นภาพลวงตาครับมันหารกันได้
ผิดค่ะ
ผิดค่ะ
อ่ามันหารกันได้เท่าไหร่ก่อนมันหารกันได้เท่าไหร่
ผิด เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
มันหารกันได้เจ็ดแล้วเขาก็เลยพูดว่าเหมือนกับพูดว่า
ไม่ไม่เป็นสมาชิกของ
เจ็ด
A
อ่าเจ็ดไม่เป็นสมาชิกของ
เซต A
A แต่ความจริงแล้ว มันมี
เป็น
เป็น
อ่าข้อห้าต้องตอบว่าผิด ข้อหก
ผิดค่ะ
ถูกถูกถูกค่ะ
อ้าวดีมากมีมีคำตอบต่างกันห้องเราถูกแน่นอน
ผิด
เพราะว่ามันตอบได้แค่ถูกกับผิดนะครับ ข้อหกผิด หนึ่งจุดห้า
ทำไมอ่ะ
อ่ะหนึ่งจุดห้าเป็นสมาชิกของ A หมายความว่ามัน
มันไม่มีบอกในเซต
มันต้องมี หนึ่งจุดห้า อยู่ใน A ใช่ไหมมันมีไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีผิดนะครับ ข้อเจ็ด
ถูกค่ะ
อ่าข้อเจ็ดถูกเพราะมันหารกันได้สี่ สี่อยู่ใน A ข้อแปด
ผิดค่ะ
ผิดโอเค เนี่ยที่นั่งนั่งทำเนี่ย จะพูดว่าไอ้ข้อสามใหญ่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ง่ายนะแต่มันเป็นเรื่องที่สามารถทำผิดได้แบบผิดได้ง่ายๆเหมือนกันผิดได้แบบไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ต้องตั้งสติดีๆมีสมาธิเวลาทำ อ่ะข้อสี่ข้อสี่ใหญ่ จงเขียน สมาชิกของเซตและจำนวนสมาชิกของเซต อ่ะโอเคฟังโจทย์ไม่ค่อยเข้าใจมาดูข้อหนึ่งดีกว่าเซตของจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าสิบ สมาชิกประกอบด้วยเลขอะไรบ้างเริ่มต้นที่เลขอะไร
หนึ่ง
อ่ะเต็มบวกก็ต้องหนึ่ง สอง
สองสาม
ถึงไหน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ถึงเลขอะไรครับ
เลขเก้า
ถึงได้แค่เลขเก้าเพราะมันต้องน้อยกว่าสิบโอเค
ค่ะ
เจอคำว่าน้อยกว่าเจอคำว่าไม่เกินเนี่ยเราต้องเราต้องจับทางได้ อ่านี่คือสมาชิกของมัน โจทย์ถามว่า จำนวนสมาชิก เราก็ต้องตอบว่า
เก้า
เก้าตัวเรานับแล้วเก้าตัว
เก้า
อันนี้ดูไปเนาะ ข้อสองเซตของเดือนที่ไม่ลงท้ายด้วยยนต์หรือคม เดือนอะไร
กุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ ดีมาก ถ้าปล่อยให้นั่งทำในห้องเนี่ยมันมีทุกปีเลยไอ้กุมภาคมนะ เขียนถูกไหม กุมภาพันธ์ มีแค่เดือนเดียวนะครับมีแค่เดือนเดียว
ค่ะ
ต่อไปข้อสามเซตของประเทศที่เป็นสมาชิกสมาคมอาเซียน โอ้
สิบ
สิบประเทศค่ะ
สิบประเทศ
อ่า ไม่รู้ว่าข้อมูลของครูอัปเดตหรือไม่หรือเปล่านะแต่เท่าที่ครูรู้มาอาเซียนมีสิบมีสิบเอ็ดประเทศ
เอ็ด เอ็ดค่ะ
แต่แต่เป็นสมาชิกสมาคมแค่สิบประเทศใช่ไหม
สิบ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าขาดประเทศอะไรไป
ติมอร์เลสเตใช่ไหม
อ่าติมอร์ใช่มีไทย เอาเพื่อนบ้านก่อน
ลาว
อ่าลาว
กัมพูชากัมพูชา
กัมพูชานี่มัน พอผ่านเนาะ
พอพานค่ะ
ประมาณนะคะ
กัมพูชา
อ่า
ลาว
ลาว เวียดนาม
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 มาเล
เซีย
สิงคโปร์
เอาใจเย็นครับครูเขียนซิ่งแล้วยังไม่ทัน
มา มาเลยค่ะมาเลย มาเลยค่ะ
มาเลเซีย
สิงคโปร์
สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์
โด อินโด
อินโดขออินโดเฉยๆแล้วกันไม่ต้องนีเซียก็ได้
ฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บรูไน บรูไน บรูไนนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่บ
ใช่ใช่ใช่
รูไน
ใช่
อะไรอีกอ่ะ
ขาดอีกประเทศหนึ่ง
อีกอีกประเทศหนึ่ง
ประเทศที่การเมืองรุนแรงมากตอนนี้
เอ่อ เอ่ออะไรนะ เวียดเอเขมรเหรอ
เขมรก็กัมพูชา
บ้าเขาไม่เห็นไม่เป็นประเทศ
ลาวไปแล้ว
อะไรวะ
เมียนมา
กัน
อ่าเมียนมา
เอ้า
Oh no.
โอเคประมาณนี้มีสิบประเทศ
ค่ะ
อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวพอจบจากแบบฝึกนี้เราจะได้เริ่มเขียนบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ค่อยได้เขียนอะไร ได้แค่จดตอนแรก ข้อที่สี่เซตของจำนวนนับที่สอดคล้อง กับสมการ หมายความว่าเลขที่เป็นคำตอบนั่นแหละ อ่ะเขียนนี้แล้วกัน ย้ายข้างเป็น x กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าเลขอะไรเอ้า
ห้า ห้า
ห้า
ห้าห้าห้ายี่สิบห้า
มีอีกไหมที่ยกกำลังสองเราได้ยี่สิบห้า
ใช่ไหม
นอกจากห้า
ไม่มีแล้วค่ะ
หนึ่งหนึ่งเอยี่สิบห้ากำลังเอง ไม่ใช่สิ อะไร ไม่มีแล้วเลยค่ะ
มีมีคำตอบคือห้ากับลบห้า
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
แต่
เออใช่ลบห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า
อ่าแต่แต่มีคำว่าแต่ลบห้ายกกำลังสองมันได้ยี่สิบห้าก็จริงแต่ข้อนี้เห็นสีเขียวๆที่ครูย้ำเอาไว้ไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อ่าเขาบอกว่ามันต้องเป็นจำนวนอะไร
จำนวนนับ
จำนวนนับ
จำนวนนับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบแค่เลขห้า
ห้า
มีสมาชิกกี่ตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวคือเลขห้าตัวเดียวโอเค คำนี้บทบ่ายสองเนาะอ่ะข้อที่ห้าครับ เซต A อยากรู้ว่ามันมีจำนวนสมาชิกกี่ตัว
สี่ตัวค่ะ
อ่ะมีคนตอบว่า C ครู
มันไม่มี
เอ๊ะ
ยังไม่บอกว่าถูกหรือผิดนะ
หนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งตัว
อ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นตอบหนึ่งละ
มันไม่มีเครื่องหมาย หนึ่งตัวค่ะมันไม่เ
ตกลงมีกี่ตัว
หนึ่งค่ะ
พราะหนึ่งตัวค่ะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องหมาย
มันไม่มีเครื่องหมาย
อ่าถูกต้องถูกต้องมันมีเลขสี่ตัวก็จริงแต่มันมีสมาชิกแค่ตัวเดียว
หา คอมมา
เพราะมันไม่มีคอมมาขั้นใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันไม่มีคอมมาขั้นแต่อย่างข้อสองเซต B เนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่
สี่ตัว
สี่
ตัว กระโดดมาข้อข้อสุดท้ายก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
เจ็ด แปดตัว
แปด
อ่าดูข้อที่เว้นไว้ สมาชิกของมันมีหนึ่งสองสามสี่แล้วเห็นจุดๆๆไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อ่าแปลว่ามันยังมีต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด แปลว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราบอกจำนวนตัวมันไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่เราต้องตอบอ่ะเราจะใช้คำว่าอะไรดี
ค่ะ
ไม่มีที่สิ้นสุดเหรอคะ
ไม่มีที่สิ้นสุดตัวอย่างเงี้ยมันฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าเขาลงท้ายด้วยคำว่าตัว
เอ้ย
จำนวนสมาชิก
อ่าเฉลยเลย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่กวนกันนะครับ ไปดูในหนังสือแบบเรียนที่ไหนก็ได้ ถ้าแบบนี้เขาจะตอบว่ามีสมาชิกหลายตัว
อ๋อ
ตอบอย่างนี้เลย
แบบนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าในกรณีที่มันจุดๆๆไปต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าเขาถามว่ามันมีกี่ตัว เราต้องตอบว่าหลายตัว
โอเค
เพราะเราจะตอบว่าร้อยตัวก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ร้อย มันไปเรื่อย
ค่ะ
โอเค เราออนไลน์แต่เราต้องไปให้เท่าคนที่เรียนในห้องให้ได้ครับ เหลืออีกหนึ่งเรื่องครับ